หยุดดู ถ้าสวรรค์ประทาน 5 ตัวแม่ฮอลลีวูดมาให้เป็นแฟน แต่เหลือได้แค่คนเดียว คุณจะจิ้มใคร อย่าเพิ่งรีบตอบเดี๋ยวหัวใจวาย เริ่มที่เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์สวยธรรมชาติแต่ตลกหน้าตาย เสน่ห์คือการแกล้งตัวเองแบบไม่ห่วงสวย ฉลาดทันคน อยู่ด้วยแล้วเวลาเดินไวเหมือนโกหก ใครชอบสายฮาแต่ damage แรงต้องคนนี้ หรือจะรับสายสดใสอย่างโคลอีมอเรสน้องจิ๋วจะแจ๋วที่ดังมาตั้งแต่เด็ก ยิ้มทีโลกละลาย คุยเก่งเป็นไฟแลบ รับรองว่าคืนนี้ไม่มีคำว่าเบื่อ มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ให้ใจฟู แต่ถ้าชอบรุ่นใหญ่ไฟกระพริบต้องคริสติน่าเฮนดริกส์สวยสะพรึงสไตล์คลาสสิก สายตาพิฆาตกับเสียงนุ่มๆ ที่ฟังแล้วเคลิ้มจนลืมทางกลับบ้าน เซ็กซี่แบบมีระดับ ขยับไปทางไหนก็ตราตรึง ส่วนใครสายอเวนเจอร์ต้องสการ์เลตโจแฮนสัน สวยแพงแรงทะลุจอ เสียงแหบเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์คืออาวุธลับ เซ็กซี่มั่นใจแบบไม่ต้องพยายาม เหมือนสุภาษิตที่ว่าสวยกินขนของจริงมันเป็นแบบนี้ ปิดท้ายด้วยน้องใหม่มาแรงซิดนีย์ สวีนีย์ damage ตาสะกดวิญญาณ หวานซ่อนเปรี้ยวจนต้านไม่อยู่ ความมั่นใจล้นแก้ว สวยแบบเห็นแวบเดียวก็จำไปจนตาย เป็นไงล่ะ รักพี่เสียดายน้องจนเลือกไม่ถูกละสิ เป็นคุณจะยอมเป็นทาสรักใคร คอมเมนต์มาขิงกันหน่อย